สิบ อันดับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้นเพราะเทคโนโลยีในปี สองพันยี่สิบห้า เทคโนโลยีคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงวิธีการดำเนินชีวิตของคนเรา ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจเสมอ เมื่อเราได้จินตนาการว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต อย่างไรก็ตาม สำนักข่าวทอมสันรอยเตอร์ก็ได้รายงานเกี่ยวกับ สิบ นวัตกรรมที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมีดังนี้ อันดับที่ สิบ โรคสมองเสื่อมจะลดลง จากการที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับกลุ่มยีนของมนุษย์และการกลายพันธุ์มากขึ้น ในอนาคต แพทย์และนักวิทยาศาสตร์จะสามารถตรวจพบและป้องกันโรคภัยที่เกี่ยวกับสมองดังเช่น โรคสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์ได้มากกว่าเดิม และจนถึงในตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ได้สามารถระบุชนิดของโครโมโซมที่ทำให้เกิดรูปแบบต่างๆของโรคสมองเสื่อมบ้างแล้ว ซึ่งโครโมโซมที่ถูกกล่าวถึงบ่อยๆ ก็คือโครโมโซมที่รู้จักกันในชื่อ ไนน์ พี ซึ่งมีความเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับโรคสมองเสื่อม อันดับที่ เก้า โรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งจะถูกป้องกันได้ จากการรายงานคาดการไว้ว่าโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งและสอง รวมถึงโรคที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญอื่นๆ เช่นโรคกล้ามเนื้อเสื่อม จะสามารถถูกป้องกันได้ในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็เพราะว่านักวิทยาศาสตร์จะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับการจัดการกลุ่มยีน ซึ่งจะสามารถทำให้ซ่อมแซมและแก้ไข ดี เอ็น เอ ในตัวของมนุษย์ได้ อันดับที่ แปด การขาดแคลนอาหารจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป ในปี สองพันยี่สิบห้า ชาวนาจะสามารถปลูกพืชดัดแปลงพันธุกรรมในที่ร่มได้อย่างปลอดภัย โดยเป็นผลมาจากการดัดแปลง ดี เอ็น เอ และการใช้เทคโนโลยีด้านภาพและแสง ซึ่งจะทำให้พืชมีความไวต่อแสงมากขึ้น รวมถึงผลผลิตที่ออกมาจะมีความต้านทานโรคและจำนวนมากขึ้น โดยสิ่งต่างๆเหล่านี้จะลดความเสี่ยงของความล้มเหลว และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ อันดับที่ เจ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างจะเชื่อมต่อกัน สิบ ปีต่อจากนี้ระบบสื่อสารไร้สายหรือที่เรียกว่า Wireless Communication จะเข้ามาครอบงำชีวิตของแต่ละคน ทั้งบ้าน รถยนต์และเครื่องใช้ต่างๆ จะสามารถเชื่อมต่อกันได้หมด โดยจะเป็นผลมาจากการพัฒนาสารกึ่งตัวนำ รวมถึงการเปลี่ยนไปของ ห้าจี เทคโนโลยี อันดับที่ หก บอกลากับขวดพลาสติก วัสดุที่ใช้ห่อหุ้มสินค้าจะทำมาจากเซลลูโลส ที่มีคุณสมบัติคล้ายกับพลาสติกแต่ทำมาจากซากพืชแทน ดังนั้นวัสดุเหล่านี้จะสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ และจะส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าถุงพลาสติกที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ อันดับที่ ห้า เครื่องบินที่บินโดยใช้กระแสไฟฟ้า รถที่สามารถเคลื่อนที่โดยใช้กระแสไฟฟ้า ยังอาจจะเป็นแค่สิ่งที่อยู่ในจินตนาการของคนเราเท่านั้น ด้วยวิศวกรรมการบินและแบตเตอรี่ที่ใช้เทคโนโลยีแบบใหม่ จะสามารถทำให้เกิดวิวัฒนาการของเครื่องบินที่ใช้กระแสไฟฟ้ามากขึ้น โดยเครื่องบินจะขับเคลื่อนโดยใช้พลังงานของลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ที่ถูกพัฒนาและมอเตอร์ ซึ่งถูกเสริมด้วยเทคโนโลยีตัวนำกระแสไฟฟ้ายิ่งยวด หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Superconducting Technology อันดับที่สี่ การรักษาโรคมะเร็งจะทำได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น สารเคมีที่ใช้รักษาโรคมะเร็งในปัจจุบัน สามารถทำให้เกิดอันตรายและผลข้างเคียงต่อผู้ป่วยได้ ในปี สองพันยี่สิบห้า ยารักษาโรคมะเร็งจะทำงานได้อย่างตรงจุดมากกว่าเดิม จึงส่งผลให้ผลข้างเคียงที่ตามมาลดน้อยลง ด้วยยารักษานี้ร่วมกับความรู้เกี่ยวกับการกลายพันธุ์ที่มากขึ้น จะมีประสิทธิภาพมากกว่าในปัจจุบัน อันดับที่สาม แผนที่พันธุกรรมมนุษย์จะกลายเป็นเรื่องปกติ จากความก้าวหน้าของกระบวนการวิเคราะห์เซลล์และนาโนเทคโนโลยี การทำแผนที่พันธุกรรมมนุษย์จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการควบคุมความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆ และไม่ใช่เพียงแค่เด็กทารกเท่านั้นที่จะได้รับการทำแผนที่พันธุกรรมทันทีเมื่อเกิด แต่คนทั่วไปก็จะสามารถทำได้เช่นกัน ซึ่งจะทำให้รู้ทันถึงความเสี่ยงที่จะเกิดโรคขึ้น รวมไปถึงการก่อตัวเบื้องต้นของโรคต่างๆ ก่อนที่ร่างกายจะแสดงอาการออกมา อันดับที่สอง พลังงานแสงอาทิตย์จะมีบทบาทเป็นอย่างมาก ทอมสันรอยเตอร์คาดการไว้ว่า พลังงานแสงอาทิตย์จะกลายเป็นพลังงานที่มีความสำคัญที่สุดบนโลกใบนี้ ด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดย้อมไวแสง หรือ Dye-sensitized Solar Cell จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของพลังงาน และกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งจะทำให้พลังงานแสงอาทิตย์มีใช้ยามที่ต้องการ และจะเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญสำหรับการเปลี่ยนแปลงมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ อันดับที่หนึ่ง การเคลื่อนย้ายในพริบตาจะถูกทดสอบจริง ความคิดที่ว่าสิ่งของหรือคนสามารถเคลื่อนย้ายในพริบตา จะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอย่างที่ใครหลายคนคิด จากการวิจัยล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับอนุภาคฮิกส์ จะสามารถช่วยให้เกิดการทดลองเคลื่อนย้ายในพริบตาได้ อย่างไรก็ตาม เราจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายในพริบตาได้ในปี สองพันยี่สิบห้า หากแต่เป็นการเริ่มต้นทดลองเบื้องต้นเพียงเท่านั้น